มาดูเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต ไทยจีนเลือดเดียวกัน 50 ปี 5 ล้านซีซี เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนค่ะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าโหตั้งแต่จากส่วนกลางจากทางรัฐบาลเลยมีการส่งเสริมในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆ เฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะในการที่จะเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็มีการจัดขึ้นที่ชั้น 2 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็เป็นการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตไทยจีนเลือดเดียวกัน 50 ปี 5 ล้านซีซีเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์การทูตนะคะทางการทูตระหว่างไทยแล้วก็สาธารณรัฐประชาชนจีน และเพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตของหน่วยบริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ร่วมบริจาคโลหิตมากกว่า 100 คนเลยทีเดียว ในเรื่องของกิจกรรมการบริจาคโลหิตต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะท่านรอง
ครับเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับพยายามจัดการรับบริจาคโลหิตนะครับไม่ว่าเป็นสภากาชาดไทย
ค่ะ
เหล่ากาชาดจังหวัด โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็มีการร่วมมือระหว่าง เรียกว่าหน่วยราชการกับภาคเอกชนนะครับซึ่ง ชาวบุรีรัมย์เราก็มีคนไทย เชื้อสายจีนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็น ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่า โลหิตนั้นเนี่ยเราต้องการใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องมีการรับบริจาคโดยต่อเนื่องให้เพียงพอครับขอบคุณครับ
ค่ะก็นอกจากกิจกรรมนี้นะคะคุณผู้ฟัง สามารถที่จะมาบริจาคโลหิตได้นะที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ของเราก็รับบริจาคโลหิตนะคะตลอดทุกวันเลยนะคะไม่เพียงแค่กิจกรรมนี้เท่านั้นและต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลบุรีรัมย์ของเราเนี่ยมีการเปิดศูนย์รับบริจาคโลหิตแบบโอ้แบบใหม่แห่งใหม่แล้วก็สวยงามพร้อมในการที่จะ รับบริการให้บริการพี่น้องประชาชนของเราอยู่ก็เชิญชวนนะคะไปบริจาคโลหิตกันได้ทุกวันเลยที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ